ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอน แลงๆนะครับแลงๆมื้อนี้ก็ มาเลาะมาเบิ่งนะครับ เส้นทางอุทยานแห่งชาตินำ้พองนะครับ ว่าน้ำมันบกน้อยบกหลายส่ำใดนะครับ มาก็มาเห็นนี่แหละก็จะติดธงทิว เต็มอยู่นะครับ ว่ามันเขาเจ้าเอาบุญกฐินบ่แม่น นะครับเขาเจ้าโปรโมทหม้องกางเต็นท์ว่าซั่นว่า น้องตั้งแคมป์กางเต็นท์ นะครับก็ เลาะเข้ามา เส้นทางเส้นนี้ นะครับวังวังอาทิตย์ว่าหัน มันก็ท่วมนะครับท่วมแต่สามารถไปได้มาได้อยู่ นะครับก็เลยสิไปเบิ่งว่ามื้อนี้ มันท่วมน้อยท่วมหลายส่ำใด มันลดลงน้อยลงหลายส่ำใดนะครับ ว่าบ้านเหนือเขื่อนเขาเจ้าก็ได้รับ ผลกระทบ มาโดนแล้วนะครับ โดนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
Give it to me like. I love you.
ครับก็ช่วงนี้นะครับ มองนี้เลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้ำเริ่ม ขึ้นมาท่วมถนนนะครับ ท่วมไปจนพุ่นละ จน ฮอดมอง ทางขึ้นเขานะครับเขา สิขึ้นเขตอุทยานนะครับฝั่งนี้ นะครับ มื้อนี้น้ำลดนะครับน้ำลดบ่มีเลยนะครับบ่มี แต่ก็ปิ่มๆแหน่นิดหน่อยนะครับส่วนผู้มาเที่ยวเนี่ยคนมาเที่ยวเนี่ยหลาย หลายคือเก่านะครับ หลายคือเก่าเพราะมันร่มรื่นมันติดน้ำ นั่งกินไปขาจุ่มน้ำไปนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ที่เป็นบรรยากาศ อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่โดนๆมีเที่ยหนึ่งบ่ใช่ว่าสิมีทุกเดือนทุกทุกครั้ง
Give it to me like.
I love you.
ครับ บริเวณนี้อาทิตย์ที่แล้วนี่ท่วม ท่วมบักเกือบสิเพียงหัวเข่าเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่มื้อนี้ ลดลงยังปิ่มๆอยู่เลยนะครับ เนี่ย คนก็ มองใดบ่มีร่มไม้ร่มไหลก็บ่มีผู้อยาก นั่งกินนั่งเล่นเพราะบันไดนะครับ แต่ถ้าหม้องใดมีร่มไม้ร่มไหลแล้วเอาละเริ่มหลายนะครับเริ่มหลาย เริ่มหน้าหูหน้าตาขึ้น นะครับ นะ จักมาแต่ไสแหน่พี่น้อง หลายคัก เบิ่งเอาจักปิ้งจักย่าง <coughs> ม่วนกุ๊บนะครับ ม่วนกุ๊บ ปานเอาบุญ นะครับปานเอาบุญ ผู้ขายของก็ขายไปปานตลาดนัดซุ่มมากินก็กินไป ซุ่มบ่ได้เตรียมอิหยังมา กินก็มาซื้อเอา เนาะเมื่อเตรียมมาบ่หลาย เบิดก็ต้องได้ซื้อนะครับมีขายอยู่นี่ นะครับหลายคัก เบิ่งเอาพี่น้อง
Give it to me like. I love you.
ครับก็ เบิ่งภาพ มุมสูงกันนะครับว่า เส้นทางมันเป็นจั่งใดนะครับเลาะ ไล่เขาเลาะตีนเขาเลาะริมน้ำไปแบบใดนะครับ รถมาจอดเที่ยวหลายส่ำใดนะครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันพี่น้อง นะครับ จอดเป็นแถวเป็นแนวดีมีดอกรถก็ได้นะครับ เพราะว่าจอดบ่ชิดบ่ได้เพราะรถแล่นสวนกันก็ยากลำบาก นะครับเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเองนะครับ ทุกคนก็ต้องจอดให้ชิด เพื่อบ่ให้กีดขวางคนอื่นเขานะครับนี่คือภาพมุมสูงนะครับ ภาพมุมสูง นะครับถนนหนทางก็สิ เลาะเลียบไล่เขาไป นะครับเลาะเลียบไล่เขาไปเรื่อยๆ รถก็สิจอดเป็นแถวเป็นแนวนำ ขอบถนนนะครับนำขอบถนน นำขอบเขื่อนขอบน้ำไปเรื่อยๆนะครับยาวนะครับเป็นกิโลนะครับ ที่เขาจอดเล่นจอดกินกันเป็นกิโลกิโลนะครับ เพราะมันใกล้ๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนบ่ายๆแลงๆก็สิประมาณนี้พี่น้อง ซ้ำน้ำบ่ทันบกหลายเนาะก็อยากให้พี่ให้น้องมา เบิ่งมาชมนำกัน นะครับมาเล่นมาเที่ยวนะครับสำหรับผู้ใดมีโอกาส เนาะ ครับก็สิประมาณนี้นะครับภาพมุมสูง ถนนก็สิเลียบเลาะไล่เขาไปแบบนี้นะครับ จนพูนฮอด สุดเขตสุดเขตอุทยานนะครับแห่งชาติน้ำพองนะครับ รถก็สิจอดยาวนำถนนหนทางสิไปเรื่อยๆพี่น้องว่าแต่หม้องใดบ่แม่นทางโค้ง หม้องใด มีร่มไม้ นะครับเขาสิจอด เที่ยวจอดกินกันนะครับ คิดเบิ่งว่ารถสิจักร้อยจักพันคันมื้อนี้มาจอดอยู่แถวฝั่งเขื่อนฝั่งน้ำนี่ นำไหลทางนี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เอาภาพบรรยากาศนะครับ ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็น ช่วงสั้นๆนะครับ สั้นๆ ที่ปีหนึ่งหรือหลายปีมีเทื่อหนึ่งนะครับมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับเพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ